ป๊าด เมนูบ้านๆ
ผัดคนละผัด <laughs>
นี่ผัก ผักมาจากทางเทิง อันนี้หยังนี่
น้ำพริกปลา
น้ำพริกปลาทูบ่ โอ้ ทอดสิ้นแห้งเลย <laughs> โอ้ สุดยอดนี่ เล้ง ผมเล้ง นี่ จัด
ผักหอมจากบนดาดฟ้า
จากบนดาดฟ้า ป๊าด พุ้นน่ะ <laughs> พี่น้อง เอาหนึ่งเด้อ น้ำพริก น้ำพริก พริกปลาทู
น้ำพริกแบบเปรี้ยวนะ น้ำพริกเปรี้ยว ไม่ใช่น้ำพริกแบบว่า
เปรี้ยว
แบบแซ่บ กินกับแบบผัดผักอ่ะ
<coughs> โอ้โห ขึ้นคอเลยเผ็ด <coughs>
ข้าวน้ำ ต้มเล้งแซ่บมาก
โอ้
สมัครต้มเล้งบ่
ผัดผักบุ้ง โอ้โห ขึ้นคอ ครับ ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้ง <coughs> ไฟยังนี่ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ไอแฮง ซดมันไก่ ซดไก่ลงคอก่อน เอา ลวกผักกับน้ำพริก โอ้ น้ำพริกแซ่บเลย น้ำพริกนี่
พริกเปรี้ยว
พริกแซ่บ
โอ้โห
นี่ นี่ผัดหยังนี่
ผักกระเฉด
ผัดผักกระเฉด ผัดผักกระเฉดหมูสับบ่นี่ เช้าบวกเที่ยงรวมกันเลยบ่
อืม มื้อนี้มีการขายของเก่า ก็เลยสา
อุ้ย คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆ อื้อหือ
แซ่บไหม
แซ่บ ต้มเล้ง ต้มดูก ลุยเลย พี่น้องเอ้ย นี่